สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยเสียงรอบตัวค่ะ เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงและร้องเพลงไปพร้อมๆ กันนะคะ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
เด็กๆ รู้ไหมคะว่าเสียงเกิดจากอะไรเอ่ย ถ้ายังไม่รู้ตั้งใจฟังครูอ้อมนะคะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ เมื่อวัตถุสั่นสะเทือนก็จะทำให้เกิดเสียงค่ะ เช่น เสียงระฆัง เสียงกีตาร์ เสียงออดหรือว่าเสียงกริ่ง แล้วก็เสียงนาฬิกาปลุกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ แหล่งที่มาของเสียง เสียงจะมีแหล่งที่มาที่แตกต่างกัน เช่น เสียงจากธรรมชาติ เสียงที่เกิดจากมนุษย์ เสียงที่เกิดจากสัตว์ และเสียงที่เกิดจากวัตถุสิ่งของค่ะ ต่อไปเป็นเสียงจากธรรมชาตินะคะ เช่น เสียงฝนตก เสียงน้ำไหล เวลาเด็กๆ ไปเที่ยวน้ำตกนะคะ เด็กๆ จะได้ยินเสียงน้ำไหลลงมาจากภูเขาค่ะ แล้วก็เสียงใบไม้ค่ะ เสียงฟ้าร้องหรือว่าฟ้าผ่าค่ะ เสียงลมค่ะ และเสียงสัตว์ค่ะ เช่น เสียงนกร้อง เสียงหมาเห่าค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเสียงที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติ หรือว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ เช่น เสียงเครื่องดนตรี เสียงเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์ โทรทัศน์ค่ะ เสียงยานพาหนะค่ะ เช่น รถยนต์ เสียงเครื่องบิน แล้วก็เสียงของใช้ค่ะ เช่น เป่านกหวีด นาฬิกาปลุก หรือว่าเสียงคนกดออดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะครูอ้อมจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเรื่องของเสียงสัญญาณเตือนต่างๆ ค่ะ ที่เราได้ยินกันในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะคะ เสียงอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เสียงรถฉุกเฉินค่ะเด็กๆ ไว้คอยรับส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลค่ะ เสียงต่อไปนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เสียงอะไรเอ่ย ที่เรามักจะได้ยินในห้องนอนใช่แล้วค่ะ เสียงนาฬิกาปลุกให้เราตื่นนั่นเอง ต่อไปฟังนะคะ เสียงนี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านเด็กๆว่าเสียงอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นเสียงกดกิ่งหน้าบ้านนั่นเองค่ะ แสดงว่ามีคนมาหาเรา เสียงต่อไปเลยค่ะ อันนี้ที่ไหนคะ ที่โรงเรียน เสียงอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เสียงออดโรงเรียนดังนะคะ เพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้เด็กๆเตรียมตัวเข้าแถวหรือว่าเข้าห้องเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการดูแลรักษาหูนะคะ เราจะใช้หูฟังใช่ไหมคะเด็กๆเราจะต้องรักษาและดูแลหูของเราด้วย โดยการไม่ใช้เสียงที่ดังจนเกินไปนะคะ เช่น เสียงเพลงในมือถือหรือว่าเสียงในทีวีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่นำไม้หรือว่าคัตเติ้ลบัดสิ่งของชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปในหูนะคะ จะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ หากเด็กๆพบความผิดปกตินะคะ ควรที่จะไปพบแพทย์ทันทีค่ะ และก็หมั่นทำความสะอาดนะคะ หลังอาบน้ำโดยเช็ดทำความสะอาดหูของเรานะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมท้ายหน่วยนะคะ ให้เด็กๆฟังเสียงที่คุณครูนำมาทายนะคะ แล้วตอบคำถามด้วยนะคะ ว่าคือเสียงของอะไรเอ่ยถูกต้องแล้วค่ะ เป็นเสียงของหูดรถไฟนั่นเอง ข้อต่อไปนะคะ เสียงของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เสียงของรถยนต์ เสียงของแตรรถยนต์นั่นเอง ข้อต่อไปเลยค่ะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงกริ่งหรือว่าออดของโรงเรียนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ